ตอนนี้หนะาแต่มาคือว่านละให้ท่านหลายคนกําลังใจเต้นโครมครามโครมครามรวมทั้งดรพระมหาสนทั์ด้วยนะ <c oughs> เออเพราะวันนี้เป็นวันหวยออกนะ <c oughs> ไม่ไม่ว่าไม่ใช่ว่าใจเต้นเรื่องอื่นอะไรหรอกใจเต้นจะได้ช่วยโยมไม่ใช่หรอกแต่ <c oughs> ใจเต้นเพราะว่าวันนี้วันหวยออกนะ <c oughs> ท่านแอบบอกเลขบอกหวยให้โยมพ่อโยมแม่ท่านนะถูกเลขถูกหวยหกินนั่นก็ไม่เคยเข็ดท่านบอกว่า ความหวังคนไทยตอนนี้จะฝากกับใครไว้ได้ล่ะฝากไว้กับคนที่ควรจะฝากได้เขาก็ไม่รับฝากหรือไม่น่ารับฝากเลยก็ฝากไว้กับเลขกรกหวยนะ <c oughs> ก็ไม่เป็นไรถ้าวันที่สิบหกสิงหาคมวันนี้ท่านไม่มีโชคอาดมามีโชคสี่ชั้นให้เลยฟังให้ดีนะใครอยากได้โชคสี่ชั้นวันนี้จะบอกให้นะใครที่ซื้อเลขก็ไม่ถูกเลขซื้อหวยก็ไม่ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก อาดามามีโชคมาบอกนั่นคือโชคดีแห่งชีวิตสี่ประการประการที่หนึ่งยากเหลือแสนกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าคุณได้เกิดมาแล้วคุณมีโชคใช่ไหมนะสองยากเหลือแสนกว่าจะดํารงชีวิตรอดถ้าคุณอรอดจนได้มาฟังรายการของเราคุณได้โชคชั้นที่สองแล้วอารยานันโชคชั้นที่สามยากเหลือแสนกว่าพระพุทธองค์จะเสด็จอุบัติตอนนี้ท่านก็อุบัติแล้วเนี่ย 2,500กว่าปีล้วเนาะอุบัติแล้วก็นิพพานแล้วแต่พระธรรมนั้นยังอยู่จึงถือว่าเรายังอยู่ในพุทธกาลเหมือนกันและสี่แยกหลือแสนกว่าจะได้ฟังสัจธรรมถ้าเราได้ฟังธรรมะก็แสดงว่าเราได้โชคชั้นที่สี่แล้วใครมีคุณนสมบัติสี่ประการนี้นี่คือมีโชคถึงสี่ชัน้นอย่ามีครั้งหนึ่งโชคดีไม่ได้อยู่วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกเท่านั้นนะอันนั้นมันเป็นโชคแบบโลกิยะโชค แต่โชคในทางธรรมมีสี่ประการมีสชั้นหนึ่งโชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์สองโชคดีที่ดำรงชีวิตรอดสามโชคดีที่ได้อยู่ในยุคพุทธกาลคือพระพุทธเจ้ามาตรุสรู้แล้วและสี่โชคดีที่ได้ฟังสัจธรรมใครมีโชคดีสประการนี้คุณไม่ใช่คนอาภัพคุณเป็นคนโชคดีคุณเป็นคนมีบบญย้ำอีกครั้งหนึ่งหนึ่งโชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ สองโชคดีที่ได้เอาชีวิตรอดสามโชคดีที่อยู่ในยุคพุทธกาลปัจจุบันยังเป็นพุทธกาลเพราะพระธรรมยังคงส่องแสงอยู่และสี่โชคดีที่ได้ฟังสัจธรรมเกิดมาแล้วมาพบพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมธรรมโมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะฟังโดยตรงจากการอ่านพระไตรปิฎกจากการลงมือประพฤติธปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน รู้เรียนธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ถือว่าได้ฟังสัจธรรมเมือนกันเมื่อฟังสัจธรรมแล้วเอาสัจธรรมมาสอนตัวเองมีความแจ่มกระจ่างสว่างแก่ใจลดความทุกข์ความโศกความหมน่นหมองครองเศร้าในชีวิตได้นั่นแหละเป็นบุญเป็นกุศลของชีวิตเะนั้น4ประการในี้ใครมีครบคนนั้นโชคดีและโชคดีได้ทุกวีทุกวันไม่ต้องรอวันที่หและวันที่สิ นะนี่คือสิ่งที่พระอาจารย์นำมาฝากโชคดีทั้ง4ประการใครมีครบคุณแจ็คพอตแตกแล้วนะเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดทีละข้อทีละข้อว่ามีอะไรตอนนี้อยากจะให้พบกับพระธรรมทุตรุ่นใหม่ท่านอารยันก่อนนี่หมนครับขอจะเดินพรนะดังนั้นช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย ก็มารับฟังธรรมะอินด้าฟสนูธรรมะยามบ่ายบๆนะบ่ายๆดังนั้นเนี่ยอาตมามีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังมีคุณยายอยู่คนหนึ่งคุณยายท่านเนี้ยเป็นช่างเย็บผ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณยายก็ทำเข็มเย็บผ้าของตัวเองเนี่ยหล่นหายคุณยายก็ทำเข็มเย็บผ้าเล่มโปรดเลยของตัวเองเนี่ย หล่นหายไปพอเข็มหล่นหายนั่นแหละคุณยายก็หาทั่วบ้านหาทั่วบ้านแล้วในบ้านคุณยายเนี่ยก็ไม่มีไฟฟ้าด้วยคุณยายหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนเลยไปหนึ่งทุ่มสองทุ่มจนเริ่มมืดขึ้นมาปรากฏว่าคุณยายก็เปลี่ยนที่หาเข็มมาหาตรงเสาไฟฟ้านอกบ้านมาหาเข็มตรงเสาไฟฟ้านอกบ้าน พอหลานกลับจากไฮสคูลเนี่ยหลานก็ไปโรงเรียนมา a m ม back from the school ก็กลับมาเสร็จเมื่อกลับมาเนี่ยก็เห็นคุณยายคุณยายทำอะไรอยู่ What are you doing ยายเนี่ยอย่างอยู่ยายคุณยายก็ว่าบอกว่าคุณยายกำลังหาเข็มอยู่ลูกช,ยยยยช่วยคุณยายหาเข็มหน่อยเดยวคุณยายทำเข็มหายช่วยคุณยายหาเข็มหน่อยคุณยายหาเข็มเพราะทำเข็มหาย ช่วยคุณยายหาเข็มหน่อยสิลูกหลานคุณยายเนี่ยก็เลยลงมือช่วยคุณยายหาเข็มที่หายใต้เสาไฟฟ้าไฟกลิ่งตรงหน้าบ้านพอคุณยายหาเข็มหาเท่าไรเกือบเที่ยงคืนก็ยังหาไม่เจอหลานมาช่วยแล้วก็ยังหาไม่เจอง่วงก็ง่วงทายา็ดก็ทาย็ดแล้วฮังกรี้ด้วยหิวก็หิวหิวข้าวแล้วตอนนั้นนั่นเองเนี่ย หลานก็ถามว่าคุณยายคุณยายทําเข็มหล่นตรงไหนตรงนี้มันหล่นตรงนี้จริงๆเหรอคุณยายก็บอกว่าไม่หลานคุณยายทําเข็มหล่นอยู่ในบ้านนู่นแต่ตรงนี้มันสว่างก็เลยออกมาหาตรงนี้อยา่าหลานก็บอกว่าเอา้าคุณยายทําไมไม่หาเข็มตรงที่มันหล่นหายล่ะทําไมไม่ไปหาเข็มตรงที่มันหล่นหายมันจะมีประโยชน์อะไร มาหาเข็มในที่ที่มันไม่หล่นหายมาหาเข็มในที่ที่มันไม่ได้หล่นหายแล้วมันจะไปเจอได้งไงคุณยายคุณยายก็บอกว่าเอา้าก็ตรงนี้มันสว่างนี่นะในบ้านมันมืดก็เลยมาหาตรงนี้ก็เลยมาหาตรงนี้หลานก็เออแดกเลยคราวนั้นหลานก็บอกว่าต้องไปหาที่ที่มันหล่นหายหาตรงนี้หาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอหรอกคุณยาย หาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอหลอกคุณยายดังนั้นเนี่ยลองถามดูว่าในชีวิตเราเนี่ยเราได้หาเข็มตรงที่มันหล่นหายไหมบางครั้งเราขาดความสุขอีกเรื่องหนึง่งแต่เรากลับไปเอาสิ่งอื่นมาเติมเต็มอีกเรื่องหนึง่งเราขาดอีกสิ่งหนึง่ง แต่เรากลับไปหาสิ่งอื่นมาเติมเต็มเราได้แก้ที่สาเหตุของมันจริงๆริงไหมได้แก้ที่สาเหตุจริงๆริงไหมพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าในอริยสัจสีเนี่ยความทุกข์ทุกเกิดขึ้นเราต้องแก้ที่เหตุเหตุก็คือสมุทยัยดังนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนยายคนนี้ทุกข์มันเกิดขึ้น เข็มมันหล่นหายตรงไหนแต่กลับไปหาอีกที่หนึ่งหายังไงก็หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอหลวงพ่อชาได้กล่าวเอาไว้ว่าถ้าใช้ความเพียนถ้าใช้ความเพียรโดยที่ไม่มีปัญญาประกอบด้วยแล้วเนี่ยเหมือนเราเนี่ยไปหาปลาในบ่อน้ำที่ไม่มีปลาไปจับปลาในบ่อน้ำ ที่มันไม่มีปลาเลยต่อให้จับทั้งวันทั้งคืนใช้เครื่องมือสุดไฮเทคแค่ไหนก็ไม่มีทางจะจับได้เพราะบ่อนั้นมันไม่มีปลาตั้งแต่แรกอยู่แล้วความเพียรที่เราใช้ความพยายามเอฟเฟอรที่เราใช้อ่ะมันก็กลายเป็นหมันเป็นหมันคือมันใช้ไม่ได้เพราะเรากำลังหาปลาในบ่อที่ไม่มีปลานั่นเองดังนั้นเนี่ยทุกมันเกิดที่ไหน ให้ไปแก้ตรงนั้นปัญหามันเกิดที่ไหนให้ไปแก้ตรงนั้นอย่าไปแก้อีกที่หนึ่งซึ่งถามยังไงหาแก้อยังไงมันก็แก้ไม่ได้หาเข็มไม่เจอเหมือนคุณยายนั่นเอง <vl üm. S 1> ดังนั้นลองทบทวนชีวิตดูนะขอฝากไว้เพียงเท่านี้อยากจะที่ใบโชคดีสีประการที่เกิดมาเมื่อกี้ ว่ามันเป็นโชคได้ยังไงประการที่หนึ่งโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ประการที่สองโชคดีที่เอาตัวรอดประการที่สามโชคดีที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติประการที่สี่โชคดีที่ได้ฟังสัจธรรมการเกิดเป็นมนุษย์มันยากเย็นแสนเข็นยังไงท่านเปรียบเทียบไว,ว้อย่างนี้ท่านบอกว่าในในสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง เอาเป็นว่าสนามฟุตบอลคมำนูของบาร์เซโลนาแล้วกันนะใช่ไหมกำลังดังเนาะในสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ที่เมสซี่โลดเล่นอยู่21ปีนั่นแหละมีก้อนหินยักษ์อยู่ก้อนหนึ่งขนาดปริมาตรทุกด้านเท่ากันหมดเลยก็ตีเสว่าเท่ากับบ้านหลังหนึ่งนะตั้งอยู่กลางสนามร้อยปีจะมีเทวดาเหาะมาองคหนึ่งเอาผ้าขาวๆบางๆมาลูบหนึ่งครั้งดรสนัดมารูบหนึ่งครั้งแล้วก็เหาะหายไปเลย ร้อยปีก็จะเหาะมาลูปอีกครั้งหนึ่งทําอยู่อย่างนี้แหละจนหินใหญ่ก้อนนั้นสึกกร่อนไปเหลือแต่สุญญากาศเราลองมาจินตนาการดูว่าใช้เวลานานเท่าไหร่เห็นใหญ่ก้อนนั้นถึงจะสึกกร่อนไปเพราะถูกลูบโดยภารเขาร้อยปีต่อหนึ่งครั้งระยะเวลาที่นานแสนนานอย่างนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากแสนยากนับกันจนไม่ต้องนับเลยท่านเรียกว่าเป็นอสงไขย การเวลาที่เต็มไปได้วยความยากลําบากอย่างนั้นกว่าที่หินก้อนนั้นจะสึกกร่อนไปจนเหลือเพียงความว่างมันกินเวลานานและมันยากเพียงไรแต่ท่านว่ากว่าเราจะเกิดเป็นคนมันยากกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเราได้อัตภาพมาเกิดเป็นคนแล้วเราจึงมีโชคนะใครได้บอกว่าทำไมเรามันอาภัพอับโชคแล้วเกินหยิกแขนตัวเองอ่ะยิกขาตัวเองมานั่งเป็นคนทอนทษออยู่นี่แหละโชคเสียยิ่งกว่าโชคอีกลองดูสิ ในห้องเราอ่ะมีเชื้อโรคต่างๆที่เรามองไม่เห็นมากกว่าคนตั้งเจ็ดพันล้านคนในโลกนี้สิอีกใช่ไหมได้หรือสนดัดใ,ในส่วนหลังบ้านเราเดินลงไปดูสิมีมแมลงมากกว่าคนเจ็ดพันล้านคนสิอีกทาไมเราไม่ไปเกิดเป็นมแมลงทําไมไม่ไปเกิดเป็นจุลินรีอเมบาแพงต้นทั้งหลายอ่ะเพราะโอกาสที่จะไปเกิดเป็นสิงสาร,รสาัตว์มแมลงเหล่านั้นมันมีมากกว่าเพราะปริมาณมันมากกว่าทําไมเราไม่ไปเกิดในสภาพแบบนั้น แต่เรามาเกิดเป็นคนเราจึงนับว่าเป็นผู้ที่มีโชคดีแล้วนี่คือโชคประการที่หนึง่งโชคประการที่สองโชคดีที่เอาตัวรอดคือเกิดมาเป็นผู้เป็นคนแล้วนะ่ะยังสามารถเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเป็นผู้เป็นคนอยู่มาได้นี่ใครทําได้อย่างนี้เป็นโชคดีประการที่สองเพราะบางคนเกิดมาในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยสงครามเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่แห้งแลง้ง เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายแต่ถ้าเราเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ดีมีหน้าที่มีการงานที่ดีทํามีครอบครัวรที่อบอุน่นหรือแม้ไม่มีครอบครัวรที่อบอุน่นเอาเป็นว่ามีข้าวกินทุกมื้อก็แล้วกันแค่นี้ก็โชคดีมหาศาลแล้วเมื่อเทียบกับคนที่เขาต้องอยู่อย่างยากจน,นข้นแคนเต็มไปด้วยพยานอันตรายและสามโชคดีที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติมาแล้วเราอยู่ในยุคข,ของพระองค์ท่าน คือเราไม่ได้เจอท่านดอกแต่ว่าเราอยู่ในยุคที่ศาสนาคือคําสอนของพระองค์ท่านนั้นยังรุ่งเรืองยังแผ่ไพศาลอยู่เพราะฉะนั้นเราถือว่าเกิดมาใต้ร่มโพธิ์แห่งพระธรรมคำสอนของพระองค์เราจึงมีโชคชั้นที่สามโชคชั้นที่สี่คือเราได้ฟังธรรมะของพระองค์ด้วยพระพุทธองค์ตัสรู้แล้วเป็นโชคชั้นที่สามโชคชั้นที่สี่คือเราได้รู้ด้วยว่าพระองค์ท่านสอนอะไร พอเราได้รู้พอเราได้เรียนพอเราได้ฟังความยึดติดถือมั่นมันก็คลายลงความหม่นหมองคร่องเศร้าก็ลดน้อยถอยลงความเข้าใจชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นพอเรามีความเข้าใจโลกมีความเข้าใจชีวิตคลายจากความยึดติดถือมั่นบรรเทาเบาบางจากความโลภความโกรธความหลงชีวิตก็ย่างขึ้นสู่ถนนแห่งความร่มเย็นและเป็นสุขเหมือนทางด่วนตรงไปสู่ พระนิพพานชั้นใดก็ชั้นนั้นฉะน,นั้นพอเราได้ฟังสัจธรรมคําสอนเราจึงเป็นคนที่มีโชคประการที่สี่เพราะม,มีคนจํานวนมากเหลือเกินทั้งทั้งที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองอยู่ทั้งทั้งที่พระธรรมยังส่องสาว่างอยู่แต่เขาไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่เคยได้ศึกษาหาความรู้เลยดำรงชีวิตตามสัญชาติญาณดิบลุ้นล้วนเลยบางทีเราอ่านข่าวช่วงนี้แล้วก็สลดหดหูมากนะคนณดยมนะมีข่าว ป่นฆ่าจี้จริงตีรันฟันแหงเมื่อวานอ่านข่าวผู้ใหญ่บ้านไปแจกของลูกบ้านแล้วไปจัดคิวกันยังไงไม่รู้ลูกบ้านไม่พอใจเดินถือมีดทึ่งทึงง่งไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ควักปืนยิงสวนเลยก็เสียชีวิตเป็นหนึ่งรายตามข่าวนะเห็นไหมคุณยมทั้งหลายถ้าเราไม่มีคุณธรรมกัน่ะการใช้ชีวิตให้ราบรื่นไม่ใชื่อเรื่องง่ายบางคนไม่ทานแก่ไม่ทานเท่า ต้องมาแตกดับไปเสียก่อนแต่ยาววัยบางคนพ้นยาววัยมาก็ต้องมาเสียชีวิตไปเมื่อวัยชะกันอย่างนี้ก็มีเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตที่ไม่ได้เรียนธรรมะชีวิตที่ไม่ได้ฟังสัจธรรมพระพุทธองค์ก็บอกว่าเป็นชีวิตที่อาคับอุปมาดังหนึ่งกระเบอือบอดที่เดินไปในกลางป่าจะตกหุบตกห้วยตกเหววันไหนก็ไม่รู้จริงๆถ้าเราไม่ได้เรียนธรรมพระองค์จัดเอาไว้อย่างนี้ว่า หากไม่มีพุทธ,ธิปัญญาและมิได้ศึกษาระเบียบวินัยคนทั้งหลายก็จะดำรงชีวิตดุดดังกระเบือบอดในกลางป่าเนี่ยถ้าไม่มีพุทธ,ธิปัญญาคือไม่มธธีปัญญารู้คิดรู้อ่านไม่ได้เรียนธรรมะธรรมโมนะหากไม่มีพุทธ,ธิปัญญาและมิได้ศึกษาระเบียบวินัยคนทั้งหลายก็จะดำรงชีวิตดุดดังกระเบือบอดในกลางป่าคือเป็นควายตาบอดที่เดินอยู่กลางป่าดงพงดอยเนี่ย จะตกหบตกเหวตกห้อยวันไหนก็ไม่รู้อาหารอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ชีวิตจึงเต็มไปด้วยอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฟังสัจธรรมก็เหมือนเราอ่ะได,ได้ได้เข็มทิศแห่งชีวิตมาแล้วเราจะเดินถูกทิศจะใช้ชีวิตถูกทางแล้วเราก็จะสร้างแต่ความสงบร่มเย็นและเป็นสุขให้แก่ตัวเองแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนธรรมะไม่ได้ฟังสัจธรรมสิ่งที่จะครอบงําเราก็คือสัญชาตญาณเด็บ อยากกินก็กินอยากดื่มก็ดื่มอยากเสพก็เสพโลภมากระตุ้นก็โลภตามมันไปโกรธมากระตุ้นก็โกรธตามมันไปหลงมากระตุ้นก็หลงตามมันไปใจคอก็จะคับแคบมืดมนโอนทการไม่รู้ว่าชีวิตที่ดีเป็นอย่างไรไม่รู้จักจะหลบหลีกการกระตุ้นเราเย้าหยอกของกิเลสว่าต้องทําอย่างไรสุดท้ายก็ใช้ชีวิตไปเหมือนกระบือบอดในกลางป่าเพราะฉะนั้นใครก็ตามเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังคําสอนของพระองค์คุณมีโชคเสียยิ่งกว่าโชคเพราะคุณจะได้แผนที่ในการดํารงชีวิตจะทําให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นร่มเย็นและเป็นสุขสามารถบําเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน,นและประโยชน์โลกได้อย่างไม่ติดข้างและได้อย่างน่ายกย่องสรรเสริญเป็นผู้มีชีวิตที่คุ้มค่านี่คือโชคดีสีประการนะที่ขอขยายความไว้ให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ยังมีครั้งหนึ่งใครที่รู้สึกว่าไม่มีโชคเป็นคนอาภัพแต่ถ้ามีคุณสมบัติสประการนี้ครบคุณโชคดี 1. โชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ 2. โชคดีที่เอาชีวิตรอด 3. โชคดีที่พระพุทธองค์เสด็จอุบัติและสโชคดีที่ได้ฟังสัจธรรมใครมีครบคนนั้นมีโชคถึง4ชั้นเอาละไปสำรวจตรวจสอบตัวเองดูว่าเรามีโชคกันแล้วหรือ,อยัง ก็กลับมาพบกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งนะนั้นธรรมะในยามบ่ายในวันนี้ก็ฝากให้กับญาติโยมตอนนี้มีมีหลายท่านที่โทรศัพท์เข้ามาอยู่ในช่วงของอโครงการาธรรมะออนไลน์หรือธรรมะคลินิกนะซึ่งมีญาติโยมอย่างตอนเช้าเนี่ยก็มีญาติโยมหลายท่านไม่ว่ามาจากทางสิงคโปร์นะแล้วก็ มาจากกรุงเทพนะก็มีหลายหลายท่านนั่นจะเห็นได้ว่าการที่เราต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เรากําลังประเชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ก็เป็นสิ่งสําคัญที่เราจะต้องเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้นะเพราะว่าถ้าเราจิตใจไม่เข้มแข็งพอการที่จะต่อสู้กับที่เราประเชิญอยู่ในขณะนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ก็จะนําเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดเป็นคติธรรมหรือว่าเป็นเรื่องที่งดงามที่จะให้กําลังใจชุกชูใจกับเราว่าวันวันหนึ่งเนี่ยการที่เรามีชีวิตอยู่ในแต่ละวันนั้นอย่างนั้นเจ้าคุณอาจารย์ได้บอกว่าเราเกิดมาบนโลกใบน,นี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากแสนยากที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องแสนยากที่เราจะได้ เพราะพระพุทธศาสนาหรือว,ว่าพกหลักคิดที่ดีในการที่จำนวน,นชีวิตนะนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องกลับมาดูแลเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าวันวันนี้อาจจะไม่ย่ำแย่เท่ากับเมื่อวานนะวันนี้อาจจะไม่ย่ำแย่เท่ากับเมื่อวานนะวันนี้อาจจะไม่ย่ำแย่เท่ากับเมื่อวานนั่นเป็น สิ่งจําเป็นในขณะนี้ที่เราจะต้องให้เป็นข้อคิดเป็นกําลังใจในการที่เราจะดาเนินชีวิตด้วยความหวังนะถ้าเราดําเนินชีวิตด้วยความท้อแท้ห่อเหี่ยวจิตใจความหวังก็จะพังทลายไปและช,ชีวิตและกําลังใจของเราก็จะห่อเหี่ยวอย่างเช่นมีเด็กน้อยคนหนึ่งนะอายุ8ดขวบเด็กน้อยคนนี้เขาจะไปโรงเรียนทุกวันนะ เป็นเป็นเด็กตอนที่เขาเรียนประถมและเขามีหน้าที่ในการก่อไฟนะเพื่อให้ความอบอุ่นในในภาวะในฤดูหนาวและหน้าที่ของเขาเขาต้องรีบไปโรงเรียนไปก่อนเพื่อที่จะไปก่อไฟให้ความให้เครื่องทําความอุ่นนะฮะในโรงเรียนนั้นทํางานแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับทุกๆคนเมื่อเพื่อน เข้าไปโรงเรียนแล้วก็ไปเรียนในห้องนั้นแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งนักดับเพลิงนะต้องมาดับเพลิงกับโรงเรียนอย่างนั้นเพราะว่าอะไรไฟไหมและมีนักดับเพลิงคนหนึ่งก็ดึงร่างของเด็กน้อยคนหนึ่งนะออกมาแล้วก็นําส่งรโรงพรยาบาลในขณะที่เขาอยู่ในช่วงของการจะเป็นจะตายอยู่นั้น เขาก็ได้ยินว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทําใจยากนะเพราะว่าตอนนี้ร่างกายโดยเฉพาะท่อนล่างของเด็กน้อยคนนี้ไฟคลอกนะซึ่งตายหมดแล้วนะไม่แล้วว่าห้อยตองแต่งไม่มีชีวิตไม่สามารถที่จะนำฟื้นกลับมาได้ก็เป็นสิ่งที่การที่จะรอด อยู่ต่อได้ก็เป็นสิ่งที่ยากมากๆหมอก็บอกกับแม่ของเด็กน้อยคนนั้นว่าต้องทําใจแล้วละ่ะนะต้องทําใจแล้วเขาอาจจะไม่รอดนะเมื่อหูเด็กน้อยคนนั้นได้ยินเสียงที่หมอบอกความจริงให้กับแม่ของเขาและเขาก็ได้ยินคําพูดของหมอบอกว่าเขาอาจจะไม่รอดกําลังใจ ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในขณะนั้นว่าเขาจะอยู่ให้มีชีวิตรอดให้หมอได้ดูนะว่าเขาสามารถที่เอาชีวิตรอดได้และแล้วเขาก็ผ่านช่วงวิกฤตของชีวิตในความเป็นความตายได้มาค่าชีวิตเขาเขาสามารถที่เอาชนะความตายในช่วงแรกนั้นและในช่วงที่สองคุณหมอก็ มาบอกกับแม่ของเขาว่าเด็กคนนี้คงเดินไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าท่อนล่างของเขาตั้งแต่ขาลงไปด้านล่างไฟไหม้หมดแล้วนะห้อยตองแต่งนะคงจะมีชีวิตอยู่ได้แต่อยู่ได้ด้วยความพิการนะเป็นเด็กพิการไปตลอดชีวิตเมื่อเขาได้ยินดังนั้นปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะไม่อยู่ในสภาพนี้ต่อไปและเขาจะ สามารถที่จะเดินได้ให้คนได้ดูว่าอย่างเขาจะไม่เป็นอย่างที่คําหมอบอกกับแม่ของเขาและในที่สุดนั้นหลังจากที่เด็กน้อยคนนี้กลับมาอยู่บ้านนะแม่ก็ให้เขานั่งรถเข็นแล้ววันหนึ่งในขณะที่แม่เขาเข็นรถให้กับเด็กน้อยคนนี้เดินเขาเรียกว่าชมบรรยากาศหรือว่าออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้าน ทันใดนั้นเด็กน้อยคอนนี้ก็ขออนุญาตแม่ลงจากรถเข็นแล้วตะกุยตะกายใช้เข่าของตัวเองนี่แหละตะกุยตะกายใช้พยุงรั้วเพื่อให้ตัวเองได้เดินได้นะจนเขาเดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีกเดินอีกจนตรงรอบรั้วนั้นนะริมริมรั้วนั้นเป็นรอยทางนะที่เขาฝึกเดินนะ่ะ เขาทำแล้วทำเล่าทำแล้วทำเล่าในที่สุดเขาก็สามารถที่จะยืนได้นะเพราะว่าการที่เขาพยุงร่างของตัวเองเดินไปเรื่อยๆนะ่ะลากตัวเองไปเรื่อยๆนะ่ะในที่สุดเขาก็สามารถยืนได้และต่อมาเขาก็สามารถเดินได้จากการที่หมอบอกว่าเขาจะเป็นเด็กพิการไปตลอดชีวิตเขาไม่เคาเรียกว่าไม่ยอดท้อต่อชะตาชีวิตที่อ่า ธรรมชาติให้มาในขณะที่เขาเผชิญหน้ากับความเจ็บป่วยด้วยไฟไหม้ขาท่อนล่างของเขาเขาต่อสู้และในที่สุดเขาก็เดินไปโรงเรียนนะเดินไปโรงเรียนเดินไปโรงเรียนเดินไปโรงเรียนต่อมาเขาก็วิ่งไปโรงเรียนวิ่งไปโรงเรียนพอเขาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเขาก็ไปสมัครนะเป็นสมัครเป็นนักวิ่ง แล้วก็วิ่งพอในที่สุดพอมีกีฬาโอลิมปิกจากเด็กที่เดินไม่ได้จากเด็กที่ไฟไหม้เคราะไฟครอ,อกที่ขาตายเดินไม่ได้กลายเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนะแต่ในที่สุดเขาก็เป็นนักกีฬาที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะผู้ชายคนนี้ก็คือดรเกรนนะคันนิงแฮมนะเกรนคันนิงแฮมซึ่งเป็นนักกีฬา กรีทาที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกในเวลาต่อมาซึ่งเหล่านี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการที่ไม่จำนนต่อชะตาไม่จำนนต่ออุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่ทำให้เขาสามารถที่จะเอาชนะรอดตายเอาชนะความพิการจนสามารถเป็นนักวิ่งระด,ดับเหรียญทองได้ เราทุกคนก็สามารถที่จะฝึกหัดพัฒนาตนเองถึงแม้ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคย่ำแย่เพียงไรแต่ขอให้ใจของเราอย่าย่อท้อและห่อเหี่ยวสิ้นหวังและหมดกําลังใจให้บอกกับตัวเองว่าวันนี้อาจจะไม่ย่ำแย่เท่ากับวันวานวันนี้อาจจะไม่ย่ำแย่เท่ากับวันวาน เพื่ออะไรเพื่อให้เราจะได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้ตอดลอดรอดฝั่งนั้นในช่วงบ่ายนี้ก็ฝากคติธรรมฝากเรื่องราวอันสวยงามเพื่อที่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้เราทั้งหลายที่กำลังต่อสู้ฝ่าฟันกับโรคร้ายโควิด -19 ในขณะนี้ เพื่อที่เราจะได้มีกําลังจิตกําลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้รักษาชีวิตรักษากายของเรารักษาใจของเราให้โควิดนี้หายไปเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตอยู่ในการที่จะเห็นว่าโควิดนี้ได้หายจากโรคนี้ไปหรือสงบหรือมีวัคซีนที่จะดูแลรักษาร่างกายของเราที่จะอยู่กับ โควิด -19 นี้กับเราไปตลอดนั้นฝากให้กับคุณโยมเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่อไปก็ขออนุมโมทนาบุญกับญาติโยมที่รับชมรับฟังรายการอารามออนไลน์ชุบชูใจเนยียมวิกฤตสำหรับธรรมะช่วงบ่ายนี้เราก็ปิดท้ายด้วยการให้พรกับญาติโยมนะ อโรคายาปารามาลาภาสันตุทิปารามังดานังวิสาสาปารามยตินิพานังปารามังสุขังปวัตุสาปามังกาลัง ปาเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสธิภาวันตุเตภาวุตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพปาเทวตาสัพพธัฒมานุภาเวนัสธาโสธิภาวันตุเตภาวุตุสัพพมังคารังรักขันตุสัปสัพพัสังฆานุภาเวนัสธาโสธิภาวันตุเต